ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวนาราภรณ์ คำน้อม เกิดวันที่ 13 เมษายน 2537 ปัจจุบันอายุ 27 ปี ภูมิลำเนา อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ รับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ณ โรงเรียนทรัพย์อุดมวิทยา ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโป่งหว้า อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีที่จบการศึกษา 2548 ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนวิทยานุกูลนารี อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีที่จบการศึกษา 2554 ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีที่จบการศึกษา 2560 งานที่ได้รับมอบหมาย ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี เจ้าหน้าที่การจัดซื้อจัดจ้าง คุณครูที่ปรึกษา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ห้อง 1 ชุมนุมสิ่งประดิษฐ์คณิตศาสตร์ ภาระหน้าที่การสอน รายวิชาคณิตศาสตร์ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 คุณครูประจำชั้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ห้อง 1 รวมชั่วโมงในการสอน 25 คาบต่อสัปดาห์ รายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ด้านการปฏิบัติตน ด้านที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายโดยการทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา เข้าประชุม แต่งกายถูกต้องเหมาะสม ด้านที่ 2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เช่น เสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ มีมารยาทที่งดงาม ความรักและเมตตาต่อศิษย์ ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เช่น ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ด้านที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ เต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันทั้งในและนอกเวลาราชการ ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดหลักนักเรียนเป็นศูนย์กลาง เห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน รายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ด้านการปฏิบัติงาน ด้านที่ 7 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม จัดทำสื่อ นวัตกรรมที่หลากหลาย มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และการพานักเรียนไปทัศนศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องและตรงตามแผนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 8 การบริหารการจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดตกแต่งห้องเรียนให้เป็นบรรยากาศในเชิงบวก จัดบอร์ดแสดงผลงานนักเรียนเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจ และจัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคลให้ครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการเรียนและการปรับพฤติกรรม เช่น การเยี่ยมบ้าน การแนะแนว การประชุมผู้ปกครอง การให้ทุนการศึกษา ด้านที่ 9 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ เช่น การวิจัย การอบรม อบรมออนไลน์ สัมภาษณ์ เป็นต้น ด้านที่ 10 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย และมีการช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนๆร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ ด้านที่ 11 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษาและชุมชน ข้าพเจ้าปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ และมีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม ด้านที่ 12 ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล ข้าพเจ้ามีการนำสื่อการเรียนรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในกระบวนการเรียนการสอน
ด้านที่ 12 ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล
เพื่อให้เกิดความน่าสนใจและผู้เรียน
ข้าพเจ้ามีการนำสื่อการเรียนรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในกระบวนการเรียนการสอน
ได้รับความรู้ที่หลากหลาย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้เกิดความน่าสนใจและผู้เรียนได้รับความรู้ที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยคณะกรรมการทุกท่าน และจะนำไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ